สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลเราก็มีเรื่องราวข่าวสารของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เจอมรสุมลูกใหญ่เลยทีเดียวสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ยังคงต้องลุ้นกันอยู่สำหรับคดีม.112 และคดีหุ้นสื่อไอทีวีจำกัดมหาชน โดยศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมคดีสำคัญกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพสสของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สืบเนื่องจากการเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน เข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเห็นควรให้ไต่สวนพยานบุคคล โดยกำหนดวันนัดไต่สวนวันที่ 20 ธันวาคมนี้ เช่นเดียวกับกรณีที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกล ถูกร้องเหตุหาเสียงเลือกตั้งด้วยนโยบายยกเลิกกฎหมายอาญา มาตรา 112 ถือเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเห็นควรให้ไต่สวนพยานบุคคลเช่นกัน โดยกำหนดวันไต่สวน 25 ธันวาคมนี้ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าคุณพิธาจะถูกให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเท่าที่พอจะทำได้ และมีการไปเชียร์กีฬาบ้างไปเชียร์ฟุตบอลในฐานะศิษย์เก่ากรุงเทพคริสเตียนแต่ก็มีดราม่าเข้ามาอยู่ตลอด และมีเพจต่างๆเริ่มขุดประเด็นเรื่องการศึกษา หรือแม้แต่เรื่องเก่าๆก็ยังคงถูกขุดขึ้นมาไม่เว้นแต่ละวัน และล่าสุดเมื่อเข้าไปส่อง IG ของคุณพิธาพบว่าได้ลงคลิปของน้องพิพิมลูกสาวสุดที่รักในขณะทำกิจกรรมต่างๆ ถือเป็นกำลังใจสำคัญของคุณพ่อได้เป็นอย่างดี และเมื่อเข้าไปส่อง IG ของคุณแม่ต่ายชุติมาก็พบว่าได้โพสต์คลิปใน IG Story ซึ่งเป็นคลิปเดียวกันกับคุณพ่อทิมโพสต์เป็นคลิปเดียวกันและลงวันเดียวกันอีกด้วย งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เชียร์ให้คุณพิธากับคุณต่ายชุติมา กลับมารีเทิร์นกันอีกครั้งถึงกับพากันลุ้นหนักมาก ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น เขายังรักกันมาตลอด เราควรยินดีกับเขาอยากเห็นครอบครัวนี้สมบูรณ์แบบเชียร์เชียร์ลุ้นๆค่ะ แก้วตาดวงใจของแม่ต่ายแม่ต้องแชร์อยู่แล้ว กลับมาเถอะค่ะครอบครัวอบอุ่นค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าทั้งคู่จะอยู่ในสถานะไหน แต่ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ได้เป็นอย่างดี และน้องพี่พิมพ์ก็น่ารักมากๆ และงานนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปจ้า และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ